สวัสดีเพื่อนๆ เพื่อนๆ สวัสดีนะคะ วันนี้พามาชมเต่า เต่ากำลังกินผักบุ้ง โตไหมคะ โตวันโตคืน ถุงเงินถุงทอง สวัสดี FC หน่อยเร็ว โตไหมคะ โตขึ้นเยอะเลย กินผักบุ้ง เมื่อกี้เขาเพิ่งกินอาหารเม็ดไปนะคะ ให้กินผักบุ้งได้นิดหน่อย โตไหมคะ โตวันโตคืนแล้วค่ะ กินใหญ่เลย กินผักบุ้งใหญ่เลย สวัสดี FC หน่อยเร็ว สวัสดี FC หน่อยเร็ว เต่า เต่า ตอนนี้ก็โตได้ประมาณ 8 เซนแล้วค่ะ โตเต็มที่ก็ใหญ่มากค่ะ เต่าทะเลทรายนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย FC หน่อยเร็ว เต่าถุงเงินถุงทอง สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ